เรามาต่อกันเลยนะคะแหมไอ้เครือข่ายอาเซียนนี่มันช่างแข็งแกร่งจริงๆนะคะอาจารย์คะ
<laughs> มันก็คือเงินก้อนใหญ่มาก
ค่ะ
แล้วก็ คือ อะไรที่ผิดกฎหมาย มันก็คือเงินสำหรับพวกเขา
อืม
แม้กระทั่ง ชีวิตคน
ค่ะ
เครื่องในไส้ ตับพุงหัวจงหัวใจปอดตับม้ามอะไรขายได้หมดเลยนะ
โอ้ค่ะ
<coughs> การค้ามนุษย์ยุคใหม่เนี่ยไม่ธรรมดา สังเกตไหมฮะเวลาเราเห็นเด็กๆนะตัวเล็กๆมานั่งขอทาน อยู่บ้านเรา
อืมฮึ
หรืออาจจะมีผู้หญิงวัยกลางคน แล้วก็มีเด็กทารกมานอน
อุ้มเด็กทารกด้วยอืม
มา ขอเงิน อยู่ คือการที่เขามาจากต่างประเทศเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะรู้สถานที่ตรงนั้นที่ตรงนี้
อืมค่ะ
แต่มันมีเครือข่าย ที่ชักนำให้พวกเขามา
อืม
แล้วก็จะเปลี่ยน วันหนึ่งเนี่ยอาจจะเปลี่ยน6ที่8ที่อะไรก็แล้วแต่ตามช่วงเวลา นั่นแหละฮะเขาถึงบอกว่าเวลาเห็นขอทานลักษณะนี้ อย่าเอาเงินไปให้เขา
แต่คนไทยก็มีนิสัยโอบอ้อมอารีนะเห็นแล้วก็แบบสงสารก็ต้องให้เงินนะอ้าวให้ไป บาท2 บาทอะไรอย่างงี้20 บาทก็ยังให้อะไรอย่างเงี้ยเห็นนั่นก็เห็นอยู่นะค่ะ
ถ้าอยากให้จริงๆนะครับในกรณีของเด็ก ซื้อนมให้เขาสักกล่อง
อ๋อ
สองกล่อง
ซื้อเป็นนมให้ไปเลยไม่ต้องให้เงินนะอาจารย์
นะฮะก็นะให้เขากินตอนนั้นแหละ
อืม
ครับหรือถ้าเป็นเด็กทารกอะไรอย่างเงี้ยมัน คือในความเป็นแม่เนี่ยเราจะพาลูก ซึ่งอูแวะอูแวะอยู่เนี่ยมานอนตากแดดตากลมไหม
คงไม่ใช่อะเนาะอาจารย์ค่ะ
นั่นนะครับ
อืม
ก็ ผู้หญิงที่พาเด็กมาอย่างนั้นก็อยู่ในส่วนหนึ่งของขบวนการ
เผลอๆเด็กทารกอาจจะไม่ใช่ลูกเขาก็ได้นะขโมยมาหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่อยู่แล้ว
อืม
ก็คือทำให้มันสมจริง
อืม
ที่ต้องไล่เรียงเรื่องพวกนี้ให้ฟังมันอยู่ในขบวนการนี้หมดนะฮะ
ค่ะ
จะมีรถ รับส่งเป็นสายเป็นเขตเป็นโซนอะไรสารพัดของพวกเขา นะครับ คือถ้าจะให้ขอทานแบบนี้นะฮะ ช่วยเด็กขายพวงมาลัยดีกว่า
อืม
อืม
จริงๆนะ
ค่ะ
นี่คือเด็กนักเรียนของแท้ ที่พ่อแม่เขา ไม่ได้ขอทานเขายังมีฝีมือนะฮะเขาร้อยพวงมาลัย
เขาร้อยพวงมาลัยใช่ค่ะ
นะครับแล้วไปซื้อดอกไม้อะไรพวกนี้นะฮะ ก็อันเนี้ยคือไม่ใช่ขอทานอย่างน้อยเขามีสิ่งหนึ่งซึ่งมาแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนค่ะ
เงิน
อือฮึ
นะฮะ ที่ผมบอกว่าขบวนการนี้มันโหดร้ายก็คือว่ายิ่งถ้าเป็นเด็กนะฮะ เด็กที่ถูก ซื้อมาจาก พ่อแม่ที่ยากจน นะหรือพ่อแม่ที่ติดยาหรือไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกนะฮะ เนี่ยที่เขาเรียกว่าชิงสุกก่อนหามอะไรสารพัดนี่แหละ ก็ไปหลอกซื้อมา แล้วเด็กในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ บั้นปลายชีวิตของพวกเขาเนี่ย คือสุดแสนสาหัสมาก
อืม
ถ้าเป็นเด็กผู้หญิง
ค่ะ
ครับตอนตัวเล็กๆน่ารักน่ารักก็มานั่งขอทานเนี่ย พอโตขึ้น14 15ก็ส่งอาเซีย
โอ้ค่ะ
พอเปิดบริสุทธิ์กับอาเซียแล้วเนี่ยมันได้เงินก้อนใหญ่ไปแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องเป็นโสเภณี
ค่ะ
หรือไปนั่งดิ้งนั่งอะไรก็สุดแล้วแต่
อืมฟังดูแล้วไม่เห็นอนาคตสำหรับผู้เด็กผู้หญิงเหล่านี้เลยนะอาจารย์เนาะ
แล้วพอหมดสภาพ
อืม
ไม่สามารถที่จะขายร่างกายได้อีกแล้ว แล้วยิ่งเป็นโรคนั้นโรคนี้นะครับ นั่นแหละครับเครื่องในของพวกเขามันเป็นเงิน
โอ้โฮ
และมีเศรษฐีที่พร้อมที่จะเปลี่ยนหัวใจ
โอ้
อืม
นะฮะพร้อมที่จะเปลี่ยนไตพร้อมที่จะเปลี่ยนดวงตา
ค่ะ โอ้
เห็นหรือยัง
โอ้โฮ
ว่ามันโหดร้ายขนาด
โหดร้ายมากเลยแบบนี้
ครับนั่นแหละเขาถึงเรียกว่าอาชญากร ครับ นะจีนเนี่ยเขาเจออย่างนี้มานานมาเยอะ เนี่ยขนาดว่าเขาพักคือถ้าไม่มี เขาเรียกว่าอาญาสิทธิ์ของจีนนี่นะครับ คิดดูนะประเทศที่มีคน 1,400 ล้านกว่าคน <coughs> จะดูแลกันไหวไหม
ค่ะ
เราถึงมีคลิปเนี่ยเวลาตัดสินประหารแล้วเอาปืนยิงท้ายทอยทิ้งเลย
อื
โอ้โฮ
ม
ถ่ายทอดสดให้ดูด้วย นะเขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู
ค่ะ
นะครับเนี่ยถ้าพวกเองค้ายา เนี่ยเองก็จะถูกยิงอย่างนี้นะฮะ เหมือนสิงคโปร์ กรณียาเสพติดในสิงคโปร์เนี่ยเป็นศูนย์นะ
อืม
สำหรับคนสิงคโปร์
ค่ะ
มีแต่คนอื่นเอาเข้าไป
อืม
แล้วถ้าเขาจับได้เนี่ยไม่มีปราณีปราศัยนะครับประหาร
ค่ะ
อืม
คุณจะเป็นประเทศไหนเจริญแล้วอะไรเนี่ยฉันไม่สนเนี่ย
อืม
แต่คนเนี้ย
กฎหมายเขา ฮะกฎหมายเขารุนแรงและพิทักษ์คนบริสุทธิ์นะอ๋อค่ะ
<coughs> ก็นั่นแหละ นั่นแหละ ก็คือความผิดที่มันเป็นอาญาขั้นสูงสุดต่อรองไม่ได้
อืม
แต่ดูเมืองไทยสิ
ค่ะ
ทิ้งยาบ้าแต่ละล็อตเนี่ยนะฮะกี่ร้อยล้านเม็ดนะ ครับทิ้งเลย หรือถ้าถูกจับก็สารภาพจริงๆมีโทษประหารนะแต่สารภาพแล้วก็ลดโทษให้
ลดหย่อนโทษอืม
เหลือตลอดชีวิต แต่อย่าลืมนะครับไอ้พวกขบวนการค้าพวกนี้มันเป็นเครือข่ายที่ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันและกัน สาเหตุที่พวกเขาต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่า เขาจะไม่สะทอดถึงใคร เวลาเขาถูกจับ
อืม
นะฮะ เขาก็จะรับถ้าเขาถูกจับเขาก็จะรับว่าเขาทำคนเดียว
ค่ะ
แต่เครือข่ายเนี่ยมันก็จะดูแลกันเองไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่พ่ออยู่ต่าง จังหวัดมีลูกเรียนหนังสือเดี๋ยวส่งเสียให้
อืม
นะครับแล้วก็ หาทุกวิถีทางเพื่อที่จะลดหย่อนผ่อนโทษสารภาพแล้วจากประหารชีวิตเหลือติดคุกตลอดชีวิต ไปอยู่ในคุกเนี่ยเป็นนักโทษชั้นดีอีกต่างหาก เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันซื้อได้ เอาไปมา7 ปีออกมาแล้ว
ค่ะ อย่างที่เห็นอยู่นะอาจารย์ค่ะอืม
เก่ง นั่นแหละเก่งกว่าเดิมนะฮะเก่ง
อืม
นั่นแหละครับคือขบวนการพวกนี้มันพอมันต่อรองได้เนี่ยมันก็เลยไม่กลัวอะไร
อืมฮึ
ครับ ไอ้ตู้เห่าก็อยู่ในส่วนนั้น
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่า คดีที่จับเนี่ยมันจะเป็นพวกบาร์ และเสพยาใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆมันก็คือเป็นบริวารของไอ้ตู้เห่า
อืม
ไอ้ตู้เห่าเนี่ยก็เป็นลูกน้องของไอ้ว่านกัวก่อยนะ
ว่านโกะกอยอืม
อืม
เห็นการเชื่อมโยงหรือยัง
อืม
แล้วมันถึงขนาดเมียตู้เห่าเป็นใคร
ตำรวจล่ะค่ะ
ตำรวจพันตำรวจเอกหญิง
อืม
โอ้
ดีนะไม่ได้เป็นพลตำรวจตรีแล้วนะครับ พันตำรวจเอกหญิงก็หลุดมาด้วยกันนี่แหละ
อืม
นะฮะ แล้วลองนึกดูนะครับว่า ถ้าฝ่ายพิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยกลายเป็นฝ่ายพิทักษ์อาชญากรอะไรมันจะเกิดขึ้น ในโลกนี้
กฎหมายก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจารย์อ่า
นั่นแหละครับอาชญากรรมที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าอาชญากรไม่กลัว เพราะรู้ว่าดิ้นยังไงก็หลุด
อืม
อืม
นะครับ หรืออยากดูคดีใหญ่กว่านั้นไม่ได้ ขับรถชนตำรวจตายเนี่ยยังจับกันไม่ได้หมดอายุความแล้ว
อืม
นะครับก็มาไล่เบี้ยไอ้คนรับเงินอยู่ทุกวันนี้เห็นไหมฮะ <laughs> นั่นแหละครับถ้าลองไปเกิดที่ประเทศอื่นเนี่ยที่กฎหมายเขาเป็นกฎหมายจริงๆเนี่ยไม่เหลือนะฮะไม่เหลือ นะมันแล้วก็เขาก็คือเศรษฐีมีเงินเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าหนีไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่มีการส่งผู้ร้ายข้ามแดน เห็นไหมฮะนอนเล่นสบายพุงอยู่ลอนดอนก็มี ครับโกงเงินคนไปไปซื้ออพาร์ตเมนต์ คอนโดสวยๆใจกลางกรุงลอนดอน แบบ อังกฤษก็ไม่จับให้แล้วก็ไม่ยึดทรัพย์ไม่อะไรให้นะครับนั่นแหละ อังกฤษนี่คือประเทศที่ฟอกเงินสำเร็จมากในมูลค่ามากที่สุดนะครับ
อืม
ในขณะที่บอกว่าตัวเองนี่ขาวสะอาด นั่นแหละมันคือเรื่องเอกสารการฟอกรายงานอะไรพวกนี้มันทำได้หมดนะฮะ แต่ลองนึกดู ในโลกที่บอกว่าตัวเองเจริญแล้ว นะครับแล้วไปตัดสินว่าคนอื่นที่ยากจนกำลังพัฒนาเนี่ยเต็มไปด้วยอาชญากรรม แต่ผมถามว่า เพชรเม็ดงามที่สุดในโลกเนี่ยไปอยู่ในกำมือของใคร
อืมค่ะ
นึกออกไหมฮะ มันย่อมไม่อยู่ในพม่าแน่นอนมันย่อมไม่อยู่ในแอฟริกาแน่นอน
อืม
มันไปอยู่ใน นิวยอร์กในลอนดอน ในประเทศที่มีมหาเศรษฐีเยอะๆเจริญแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเพชรมาจากแอฟริกาคืออะไรฮะ มันคือเพชรที่เอามาแลกอาวุธนะเอาไปยิงกันเท่าทุกวันนี้ นะฮะ แล้วหยกแล้วพลอยที่ดีที่สุดที่ไปจากเอเชียนะฮะหยกดีที่สุดก็คือพม่า นะพลอยดีที่สุดในอดีตนี่คือกัมพูชานะฮะ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าเมืองไพลิน
อืมอะฮะค่ะพลอยไพลินอันนี้จำได้ใช่ค่ะ
นั่นแหละ ไพลินเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ
อืม
เขาเรียกอะไรบ้านผักกาด
อือฮึ
ผมขับรถรอบประเทศไทยมา3 รอบแล้ว นะไปเก็บข้อมูลนี่แหละ แล้วก็จะเห็นนะฮะชายแดนเนี่ยมันมีปัญหาทุกที่แล้วก็มันเขาเรียกว่ามันเป็นแดนสนธยา เพราะว่า ต่างฝ่ายต่างควบคุมกันไม่ได้
อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่งและเขตแดนไม่ชัดเจน ท่านอาจจะสงสัยว่าเมื่อมันไม่ชัดเจนทำยังไง เขาถึงมีคำว่า no man land
ค่ะ
อืม
ถ้านึกไม่ออกนะฮะถ้าท่านไหนเคยไปปาดังเบซา เดินข้ามไปฝั่ง มาเลเซีย พื้นที่ระหว่างด่านนั่นแหละที่เขาเรียกว่า no man land
มาแวะ
นะครับก็คือ ยังไม่สามารถตัดสินได้ว่าเป็นของใคร แล้วไม่สามารถตัดสินได้ว่าเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน
อืมก็เลยเรียก No Man Land นะ
ก็เลยให้เป็นพื้นที่ร่วมซะ
ร่วมซะพัฒนาร่วมกันได้อืม
หรือถ้ <coughs> าใครนึกไม่ออกมา เอาง่ายๆก็ได้ ที่ช่องเม็ก
อืม
ช่องเม็กเวลาเดิน จากด่านฝั่งไทยที่เราเรียกว่าช่องเม็ก
ค่ะ
ไปด่านฝั่งลาวเนี่ยเขาเรียกว่าด่านวังเต่านะฮะ
อ๋อวังเต่านะ
วังเต่าเพราะว่าที่นั่นนะมันมีเต่าภูเขาอยู่เยอะสมัยก่อน ตอนนี้ไม่แน่ใจแหละว่าเหลือไหมเพราะว่า จับมาขายให้พ่อค้าฝั่งไทยหมดแล้ว นะครับเพราะพ่อค้าฝั่งไทยเอาเต่ามาทำอะไรรู้ไหมฮะ ซื้อเต่ามาให้คนทำบุญ
อ๋อค่ะ
อืมครับ
เออ <chuckles> ปล่อยเต่าปล่อยเต่าค่ะ
มันขัดแย้งกันไหมนะ
อืม
คือไปล่าพวกเขามาคือชีวิตหนึ่งเนี่ยนะฮะ มาแลกเพื่อให้คนทำบุญ
เออ <chuckles>
ทำบาปเพื่อให้คนได้บุญ
เปอะเปอะเปอะ <chuckles>
มันตกมันยังไงนะไอ้คนหนึ่งซื้อบาปเพื่อที่ตัวเองจะได้บุญ
มันล่ะ เออ นะ
นะลองนึกดีๆนะครับในวิถีชีวิตเนี่ยว่ามันเนื้อแท้แล้วมันคืออะไรนะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำ นะฮะ
จริงค่ะอาจารย์พูดถูกเลยค่ะ
ก็ตรงระหว่างด่านช่องเม็กกับวังเต่าเนี่ยนะครับเวลาเราผ่านแดน ข้ามไปแล้วข้ามประเทศ
เดี๋ยวนี้ยังมีเต่าให้ล่าไหมคะอาจารย์ตรงวังเต่าเนี่ย
ผม ก็เขาเป็นสัตว์สงวนไปแล้วนะครับ
อ๋อใช่ค่ะอืม
แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเหลือให้สงวนหรือเปล่า
<chuckles> แต่เต่าอายุยืนนะอาจารย์เป็นร้อยร้อยปี
อายุยืนยังไงก็แล้วแต่ถ้าถูกจับมาเกลี้ยงแล้วก็ไม่ยืนแล้วนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ยกเว้นมาอยู่โชคดีหน่อยนึงก็จะมาอยู่วัดที่ร่ำรวยแล้ว
อืม
เคยไปเห็นที่วัดบวรไหม
เห็นค่ะอาจารย์เต่าเยอะเลยอืม
ครับ เอาที่วัดบวรเนี่ยอายุหลายร้อยปีแล้วนะครับ
อืม
นั่นแหละครับนี่คือทำบุญจริง เพราะว่าพวกเขาอยู่ได้นานและเราไม่อดไม่อยาก
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ถ้าเอาไปปล่อยลงตามบุญตามกรรมนะฮะ เห็นไหมครับ
เสร็จแน่ <chuckles>
เรียบร้อยเลยฮะเรียบร้อยก็ถูกล่าเอามาให้ทำบุญ
เออให้ทำบุญ เออ
ก็เรียกว่าเต่าเวียนเทียนนะ
ค่ะ <chuckles> เออ
นะคนก็ลงคะแนนเวียนเทียนได้ทำไมเต่าจะเวียนเทียนไม่ได้
ไม่ได้เออ <chuckles> อันนี้น่าคิดค่ะอาจารย์
นะฮะเราจะเป็นก่อนไม่ใช่ครับ
<chuckles> เราจะพักกันสักครู่นะคะค่ะ ค่ะอาจารย์คะเรามาต่อกันเลยนะ ค่ะ ทำบุญแต่บอกทำบุญแต่ได้บาป
ก็
<chuckles> อาจารย์
เวียนเทียนบาปและบุญนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
ก็เหมือนนกเนี่ยใช่ไหมฮะ นกที่เขาใส่กรงมาให้ปล่อย
อืม
ถ้าเขาโบยบินไปอย่างอิสระเสรีเนี่ยมันก็ดีไป
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับว่านกเหล่านี้เนี่ย เขาหากินไม่เป็น นะครับ ถ้านึกไม่ออกก็เหมือนนกพิราบนั่นแหละ เวลาเราปล่อยนกพิราบทุกวันนี้นกพิราบสื่อสารไม่เป็นแล้วนะครับ
อืม
ปล่อยไปไหนก็จะบินกลับมาทางเดิมเพราะมีอาหารกิน
มีอาหารให้กินอือฮึ
เห็นไหมพฤติกรรมมันก็อยู่ที่การดูแลการเลี้ยงนี่แหละนะฮะ
โอ้
แล้วทีนี้เราจะเห็น ฮุนเซนเห็นไหมฮะเวลา ฮุนเซนถึงจุดกำลังจะอุ่นลงแล้วนะครับ
อืม
ดูจากภาษาที่เขาพูด หมายความว่าอะไรจะโยนบาปให้คนอื่นแล้ว
ค่ะ
ก็ทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้เขาโยนบาปมาให้ใคร
ค่ะเห็นชัดค่ะอาจารย์
เราควรจะดีใจหรือเสียใจดี นะฮะ ก็
เออ
นั่นแหละฮะแต่ว่าเห็นไหมเขาบอกว่าเขาปราบ แก๊งพวกนี้มาตั้งแต่ปี 2019 แล้ว ก็อย่างที่ผมบอกถ้าท่านสีจิ้นผิงไม่มีจดหมายมาสั่ง มันก็ไม่ปราบนะ
ค่ะ
แล้วผลประโยชน์มันมหาศาลก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ เงินเฉพาะสีหนุวิลเนี่ยเงินมันไหลออกมาปีละ 25,000 ล้านหยวน แล้วฮุนเซนกับพรรคพวกเนี่ยได้ตรงไหน
อืม
ได้ตรงไหนก็คือว่าเขาคิดกันเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ เขาคิดกันเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่าจากเริ่มแรกทีเดียวเนี่ยนะฮะถ้าเป็นพวกสแกมเมอร์พวกคาสิโนออนไลน์ on-site อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ฮุนเซนเขาจะชาร์จอยู่ 19%
อืม
19%
ชาร์จ 19%เรียกว่าเสือนอนกินเลยแหละยังไม่ต้องทำอะไรกับเงินเขานะ
ก็อ้าวก็ยังไงล่ะฉันอำนวยความสะดวกให้ขนาดนี้แล้วแล้วก็อยู่ก็ไม่ต้องลงทุนอะไรใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยตำรวจก็ไม่ได้ตามจับ ใครมันเบี้ยวใครมันฆ่ากันตายฉันก็ไม่ให้ตำรวจไปสืบพิสูจน์หลักฐาน ก็รอดอยู่แล้วทำผิดหรือจะค้าอะไรเนี่ยได้หมดจะมียาเสพติดเข้าไป entertainment กันนะก็ว่ากันไป นะครับแต่เม็ดเงินที่ได้มาเนี่ยฉัน แต่แน่ๆไอ้พวกแก๊งมันไม่บอกตัวเลขจริงอยู่แล้วจริงไหมครับ
ค่ะ
แต่มันก็ได้เยอะอยู่แล้วนะฮะ19%แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า ในห่วงที่ พอหลังจากที่มีการปราบตั้งแต่เดือนมกราคม 2020 เนี่ยนี่คือ สีหนุวิลเนี่ยร้างมาตั้งแต่ปี 2020 ลองนึกดูนะฮะ ไอ้ตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยมีอยู่ถึง 76 ตึก นะครับที่สร้างเสร็จไปแล้วเนี่ยมี115
อืม
ตึก ที่เป็นทุนของไอ้กลุ่มของไอ้ว่านเนี่ยแหละ
ค่ะ
ไอ้ว่านก็ก่อยเขาเรียกว่า ฉายาเขาเรียกว่าไอ้ม้าฟันหัก
อืม
ม้าฟันหักก็เพราะว่า
ม้าฟันหักอืม
คนนี้เขาเกิดกลางดินกินกลางทรายมาตั้งแต่เด็ก ไอ้ว่านเนี่ยนะ
อืม เพราะฉะนั้นจะมีความทรหดแหละนะอืม
เพราะนั้นก็เลย เป็นนักเลงหัวไม้แล้วก็ใจถึง
อืม อืม
ลูกพี่ในรุ่นนั้นสั่งทำอะไรทำได้ นะครับแต่ทีนี้พอลูกพี่ตายเนี่ยมันก็เลยเป็นคนที่แกร่งที่สุด มันก็ไปฆ่าคู่แข่งมันตายมันก็เลยได้เป็นหัวหน้าใหญ่
โอ้
จริง
อือหือ
ติดคุกอยู่7 ปีนะครับ ข้อหาฆ่าคนตาย ออกมาใหญ่กว่าเดิม นะครับบ้านก็กอยเนี่ย มีแอปพลิเคชันการพนันที่เขาทำตั้งแต่ปี
อือหือ
2013 ทำที่สีหนุวิลนี่แหละนะครับ193 แอปพลิเคชัน
ค่ะ
ลองนึกดูนะครับแล้วเฉพาะเงินที่คนเล่นออนไลน์เนี่ยนะครับที่เข้ามาสู่เงินของว่านเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ไม่นับไอ้พวกที่หลอกเข้ามานะฮะคอลเซ็นเตอร์อะไรเนี่ยผลประโยชน์อย่างอื่นอีกเยอะ นะครับแต่เขาหักเปอร์เซ็นต์อะไรของเขาแล้วเนี่ยเขายังเหลือปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ได้จากแอปพวกนี้
อืม
นะครับเพราะนั้นเงินมันมหาศาลมากแล้วนั่นแหละครับทำไมฮุนเซนถึงรวยเอารวยเอาทั้งวงตระกูล นะครับ ฮุนเซนนี่เงินเดือน 1,500 ดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
กี่บาทนะลองคูณดูนะฮะ 1,500 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ตา
หมื่นกว่าบาทอืม
เขมาของฮุนเซนเนี่ยสร้างอยู่ทุกวันนี้นะฮะตาเขมาเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่าง นะครับอยู่ทางใต้พนมเปญลงมานะประมาณ50 กิโล เขาก็มาตั้งเขาตั้งตรงนั้นณวันที่เขาแย่งอำนาจจากรณฤทธิ์ได้สำเร็จ
อืมฮึ
อืม
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยมาตั้งพื้นที่ตรงนั้น แล้วก็สร้างเป็นอาณาจักรใหญ่ แล้วทหารกองกำลังพิทักษ์เขาเนี่ยก็อยู่ใน รั้วชิดกัน นะครับเวลาเขาสวนสนามเวลาฮุนเซนจะไปศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองกำลังเนี่ย เขาจะขี่รถไฟฟ้าคันเล็กๆของเขาไปนะฮะเหมือนเด็กได้ของเล่นนั่นแหละนึกออกขี่ตั้งแน่ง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 ไปนะฮะทหารก็จะยืนเรียงตะเบะอยู่ตรงนั้น เขาเรียกว่าตาเขมา ตาเขม่า
อืม
ตาดำนี่แหละเขม่าควันเนี่ย
อะฮะ
นะฮะเขม่าก็คือเขม่าเนี่ยที่เราเรียก
ค่ะ
คือภาษาเขมรเขาไม่มี เขาจะออกเสียงเอกโทตีจัตวาไม่เป็นเหมือนเรา นะครับเขาจะมีแค่เสียงสูงเสียงต่ำเสียงกลาง เท่าไร กี่บาท
อะฮะค่ะ
อันนี้จะให้เท่าไร
เท่าไรอา
<laughs> เนี่ยนะ นี่คือสำเนียงของพวกเขาแต่ถ้าเราเนี่ยอันนี้มันราคาเท่าไหร่ครับเห็นไหม
อา
แต่ถ้าเป็นคนขแมรเนี่ยอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเท่าไรเท่าไร <chuckles>
นั่นแหละ นี่คือสำเนียงของพวกเขานะฮะ นั่นแหละฮะพอเงินมันมหาศาลเนี่ยมันถึงรวยล้นนะครับรวยล้นแต่ทีนี้พอผู้มีอิทธิพลสูงสุดต่อชะตากรรมอำนาจของตระกูลฮุน ก็คือท่านสี จีนเนี่ยมาหนุนฮุนเซน ตั้งแต่หลังจากฮุนเซนพิชิตแก้วรณฤทธิ์ได้
อืมค่ะ
นะครับ ให้รางวัลชิ้นแรกคือเฮลิคอปเตอร์
โอ้โฮค่ะอืม
นะครับแล้วก็รถกันกระสุนอีก10 คัน เพื่อผูกและซื้อใจ เห็นไหมครับทุกวันนี้ฮุนเซนถึง ไม่สนใจอเมริกาไม่สนใจตะวันตกไม่สนใจยุโรปคุณจะตัด
อืม
สิทธิการค้าฉันกี่เปอร์เซ็นต์อะไรฉันไม่สนนะครับแล้วก็ทุนตอนนี้เนี่ยมันคือทุนของจีน นะครับแต่บอกนะครับว่ามันไม่มีของฟรีในโลกนี้
อืม
เขาซื้อฮุนเซนซื้อใจฮุนเซนได้เนี่ยฮุนเซนก็ตอบแทนได้ครั้งหนึ่งแต่ละครั้งเนี่ยคืออาเซียนสะเทือนได้เลยนะ
โอ้โฮค่ะ
ครับถ้าไม่เชื่อผมลองกลับไป search อาเซียน summit ปี 2012
ค่ะ
นั่นคืออาเซียนสะเทือนเลย
อืม
เพราะอะไรฮะ 2012 นี่ฮุนเซนเป็นประธานอาเซียน summit นะครับ แล้ว 2012 นี่จีนยังไม่ ได้ประกาศ Belt and Road นะครับ
อืม ค่ะ
เขามาประกาศปลายปี 2013 2012 นี่ยังไม่มี Belt and Road เพราะฉะนั้น ความขัดแย้งกับอาเซียนกับ 4 ประเทศในอาเซียนในทะเลจีนใต้ใช่ไหมฮะเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียและบรูไน
อืม ค่ะ
จีนมีเป้าหมายอย่างเดียวคือจะไม่เจรจากับอาเซียนทั้งกลุ่ม
อ๋อแต่จะเป็น bilateral นะ
ก็คือใครขัดแย้งกับฉันก็มาคุยกับฉันตัวต่อตัวนั่นคือสิ่งที่จีนเป็นตอนนั้น
อืม ตอนนั้นยังไม่มี
นะฮะ
Code of Conduct ออกมาใช่ไหมอาจารย์อ๋อค่ะ
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ ก็เลยทำให้ ตอนนั้นท่านสียังไม่ได้เป็นใหญ่นะครับเป็นรอง
อืมค่ะ
เป็นใหญ่ตอนนั้นคือหูจินเทา
ฮูจินเทาอืม
หูจินเทาก็ บอกให้ ฮุนเซนเนี่ยบอกว่า อย่าเสนอ วาระ ทะเลจีนใต้เข้าสู่ที่ประชุมอาเซียนซัมมิต
อ๋อจำได้ละที่ฟิลิปปินส์นะนินอะไรนินอย
ตบตูด
ตบตูดออกจากที่ประชุม
ตัดปัดก้นหนีบ้านเลย <laughs> นะฮะ นั่นแหละฮะนายๆเนี่ยเดินก้นบิดอยู่แล้วเนี่ยก็บิดใหญ่กว่าเดิมนะ
เออ นี่ เออ
<laughs> นะตั้งนั่งกลับบ้านเลยแล้วเป็นครั้งแรกของอาเซียนซัมมิตนะครับที่ไม่มีแถลงการณ์นั่นแหละ
ที่ไม่มีการออกแถลงการณ์ อืมนะนี่
สั่นสะเทือนได้ขนาดไหนนะครับ
สะเทือนอาเซียนอืม
เพราะฉะนั้นการเอาอนาคตเอาชีวิตเอาอำนาจเนี่ยไปอิงกับสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่ามั่นคงโดยที่ไม่สนใจว่าสิ่งที่ตัวเองกระทำนั้นจะกระเทือนคนอื่นเนี่ย
อืม เออจะถูกหรือไม่ถูกฉันไม่สนใจทั้งสิ้นน่ะอืม
มันเป็นสิ่งที่ฮุนเซนทำมาตั้งนานแล้ว
อืม
นะครับอันนั้นนั่นแหละฮะอย่ามีเพื่อนเป็นโจร
<laughs>
<laughs> นะฮะ
แหมชัดเจนเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
หรือ ยกเว้นเป็นโจรด้วยกันนะครับ
ก็เนี่ยสมรังสีฝ่ายค้านเพิ่งออกมาพูดไงเมื่อวานว่าเนี่ยทำเพื่อของตัวเองทั้งนั้นน่ะไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติหรอกอะไร
ก็อันตรายพอๆกัน
เนาะ
นะฮะอันตรายพอๆกันแต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งนะ สำรังสีเนี่ย ผ่านการใกล้ขีด เสียชีวิตมาหลายครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นความแค้นที่เขาเก็บสะสมแม้กระทั่งพรรคของเขาถ้าเลือกตั้ง 2018 สำรังสีชนะนะครับ
ค่ะ
นี่คือสาเหตุว่าทำไมฮุนเซนเหลือทางเลือกทางเดียวคือยุบพรรคพวกเขา
อืมฮึ
อืม
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์
ไม่มีอืม
ไม่มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งแล้วนะฮะถูกกำจัดนะฮะ
ไม่มี ค่ะ
สำรังสีมาเมืองไทยยังไม่ได้ผมถึงบอกไง
อ่า
เสนอฝ่ายความมั่นคงนะเปิดช่องทางธรรมชาติให้สำรังสีเลย
<laughs> ค่ะ
To be continue ครับ
To be continue ใน next week นะคะ สัปดาห์หน้า ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็
ครับ
เราทั้ง3คนนะ ลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณวิรัตศรีพงษ์ดิฉันวีรวรรณวรรุตก็ต้องลาคุณฟังด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แต่รายการเรามีทุกวันนะ 6โมงถึง7โมงครึ่งสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ